ช่วงนี้อากาศร้อนปัญหาสิวที่หลังใครมีสิวที่หลังแบบจา๋าใช้สบู่ครีมขาวของอีฟเลยค่ะลดสิวผิวขาวข้าเชื้อโควิดได้เดี๋ยวเราใช้ดูนะน,น,นี่คือตั้งใจถ่ายหรือดูทุกคนดูเลยนะเนี่ยน,นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใช้สบู่ครีมขาวกี่วันสิวที่ตัวถึงจะหาย,ยานะคะ นี่คือวันที่หนึ่งนะคะนิ่งๆน,นะคะภาพให้เห็นชัดๆนะคะนี่คือวันที่หนึ่งค่ะนี่นะคะคือหลังจากการใช้สบู่ดีทั้งหมด7วันนะคะกล้องเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะว่าสิวอักเสบตรงนี้ที่มันแดงๆนะคะก็แห้งหายไปแล้วนะคะเหลือแต่รอยนิดๆหน่อยนะเดี๋ยวจ๋าจะลองใช้ฟอกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าวกลัวที่ว่าเดี๋ยวจะใช้รองพื้นติดือเป่านะคะ เวลาใช้นะคะก็เอาประบูอะคะ่ะป<ม>อกอย่างเี้แบบนี้แนยผงวนๆแบบนี้ค่ะวนๆแบบนี้นะคะประมาณ3-5มนาทีนะคะคุณผูช่เพื่อให้ประบูุมันทำงานโดยการฆ่าเชื้อนะคะมันจะช่วยเหมือนบแบบละลายไขมันที่กุดตันอยู่ใต้รูขุมขนนะคะที่เป็นตัวที่ทําให้สิวอุดตันแล้วตัวที่มันเป็นอักเสบติดเชื้อสีแดงๆนะคะมันก็จะช่วยฆ่าเชื้อด้วยนะคะหรือมันก็จะทําให้สิวอักเสบแบบมันแห้ง ก็เป็น,นแบบนี้นะคะ3าถึงหนาทีทุกวันนะคะแล้วก็ล้างออกเนี่ยจ๋าใช้แบบนี้มา7วันแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าหลังจากเนี่ยผลางออกมาเป็นยังไงอันนี้คืจอจ๋าขอให้ทุกคนดูนะคะว่าจ๋าไม่ได้ใช้รองพื้นหรือว่าใช้แป้งทาให้มันดูเนียนอะไรนี้เลยนะคะสิวมันแห้งไปเยอะมากแล้วก็ขาวขึ้นในระดับหนึ่งด้วยนะคะ ่ะต้องเข้ามาดูได้เลยเะค,ะค่ะเห็นชัดไหมคะชัดค่ะขาวขึ้นไหมขาวขึ้นค่ะเจสิวหายไหมเี่ยเม็ดนี้เห<า>็นชัดมากเออตอนแรกมันเป็นกระเฉดอย่างนี้นะคะ่ะหลังจากใช้สบู่นิฟนะคะทั้งหมด7วันสิวที่หลังของจ๋าคือแห้งหายหมดแล้วนะคะเหลือแต่รอยสิวนี้นิดหน่อย และตัวนี้นะคะก็ะะะช่วยทําให้ผิวขาวขึ้นมาได้ด้วยนะคะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ5ปีที่แล้วมันดียังไงวันนี้มันเข้มข้นกว่าเดิมดีกว่าเดิมค่ะซิวหายไวกว่าเดิมขาวไวกว่าเดิมและที่สําคัญมีคโคลอไธนอนฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยนะคะและพวกรอยสิวพวกนี้นะคะพอเราใช้ไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเป็นตัวที่ทาให้รอยสิวพวกนี้จางลงด้วยเพราะว่ามันจะช่วยผัดเซลเล์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ,ๆโดยที่ไม่ทําให้ผิวแห้งนั่นเองค่ะกล่องละ200บาทเท่านั้นนะคะใครที่ปัญหาสิวตัวววผิดดาาางอยกขนะะค สบู่อีกค่ะ200บาทช่วยได้แน่นอนค่ะสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีกทั่วประเทศเลยนะคะหอมด้วย